เอาละครับคุณผู้ฟัง สัญญาณชัดปะทะยก 3 ปักกิ่งส่งเครื่องบินยักษ์ลงจอดเขมร กัมพูชาเติมกำลังเร่งซ่อมบำรุง จีนคนกลางดูท่าเอาไม่อยู่ วันชี้ชะตา 8 กุมภาคูหาเลือกตั้งสุ่มเสี่ยง ดูท่ามันเหมือนจะเป็นแค่การพักยก เพื่อเตรียมจัดหนักในรอบที่ 3 และที่สำคัญรอบนี้ตัวละครลับอย่างจีนออกโรงแรงมากครับ
อือหือ ที่บอกว่าจีนออกโรงแรงเนี่ยค่ะ คือยังไงคะ
คือเรื่องนี้ผมต้องบอกว่าเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2568 หลังจากเซ็นหยุดยิงปุ๊บ ทางกองทัพอากาศไทยเราจับสัญญาณได้เลย มีเครื่องบิน Boeing 747 กับเครื่องบิน IL-76 บินตรงจากจีนมาลงจอดที่กรุงพนมเปญ ถ้าถามว่าขนอะไรมาแล้วทำไมไทยเราถึงเงียบกริบเนี่ยครับ นั่นเพราะว่าจีนเขาบอกว่านี่เป็นความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม เอาของมาช่วยชาวบ้านที่หนีภัยสงคราม แต่คุณลองคิดดูว่าฝั่งไทยเรานายกอนุทินท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทำนองว่า เรามีงบประมาณของเรา เราดูแลตัวเองได้ คือพูดง่ายๆว่าจีนไม่ได้ส่งของมาให้เราแบบโจ่งแจ้งเหมือนส่งให้เขมร ภาพที่ออกมามันเลยดูเหมือนว่าปักกิ่งเขากำลังเลือกข้าง ส่งของขวัญให้น้องรักอย่างเขมรที่กำลังน่วมจากการโดนไทยถล่ม เพราะที่ไทยเราเงียบกริบ ไม่มีเครื่องบินจีนมาลงจอดสักลำ
แล้วข่าวเรื่องเงินช่วยเหลือของจีนที่บอกว่าจะมาช่วยย้ายถิ่นฐานชาวเขมรอันนี้ มันคือยังไงคะ
อันนี้เป็นเหลี่ยมคมทางการทูตที่ต้องมองให้ทะลุครับ คือจีนเขามีงบก้อนหนึ่งที่ให้กัมพูชา อ้างว่าเป็นเงินช่วยโยกย้ายตั้งถิ่นฐานใหม่ให้กับประชาชนตามแนวชายแดน ทีนี้จุดที่น่าสนใจคือพื้นที่บ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วครับสองจุดนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ไทยเรายืนยันหัวชนฝาว่าเป็นเขตแดนไทย แต่ที่ผ่านมามีชาวเขมรเข้ามาสร้างบ้านเรือนอยู่เต็มไปหมดกลายเป็นชุมชนถาวรไปแล้ว
อ๋อ คือถ้าจีนให้เงินย้ายคนพวกนี้ออกไปก็เท่ากับว่าพื้นที่ตรงนั้นจะว่างลง แล้วไทยเราก็จะได้ที่ดินคืนโดยไม่ต้องรบอย่างนั้นเหรอคะ
ในทางทฤษฎีคนมองโลกในแง่ดีเขาคิดแบบนั้นครับ ว่าจีนอาจจะกำลังช่วยเคลียร์คนออกจากพื้นที่ขัดแย้งให้ไทยทางอ้อม เป็นการซื้อใจไทย แต่ว่าในทางปฏิบัติเราต้องระวังครับ เพราะเงินก้อนเดียวกันนี้ ถ้ากัมพูชาเอาไปสร้างหมู่บ้านถาวรที่แข็งแรงกว่าเดิมในจุดที่ลึกเข้ามาในเขตไทยอีกล่ะ หรือเอาไปสร้างบังเกอร์หลบภัยให้ชาวบ้านแฝงตัวเป็นกองกำลังอาสาป้องกันชายแดน มันก็มองได้สองมุมครับ แต่ลึกๆ แล้วนักวิเคราะห์มองว่าจีนต้องการให้พื้นที่ตรงนี้สงบ เพื่อที่จีนจะได้เดินหน้าโปรเจกต์การลงทุนของเขาต่อได้ จีนอาจจะมองว่าถ้าคนเขมรยังอยู่ตรงจุดเสี่ยง เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็รบกันไม่จบ สู้จ่ายเงินจ้างย้ายออกไปเลยดีกว่า เรื่องจะได้จบ ไทยจะได้เลิกโวย จีนจะได้ค้าขายต่อ
ก็คือคาดว่าใช้เงินแก้ปัญหาตามสไตล์พี่จีนสินะคะ
ใช่ครับ ส่วนเรื่องโดรนที่บอกว่าบินเข้ามาเยอะมากเนี่ย มันละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเมื่อเที่ยงวันที่ 27 ธันวาคมผ่านไปไม่ทันไร ช่วงวันที่ 29 ธันวาคม กองทัพภาคที่ 2 ของไทยเรารายงานด่วนเลยครับ ว่าตรวจพบโดรนของกัมพูชาบินล้ำแดนเข้ามาในน่านฟ้าไทยมากกว่า 250 ลำ ซึ่ง 250 ลำนะครับ ไม่ใช่ลำสองลำ
แล้วทหารไทยเราทำยังไงคะ ยิงร่วงหมดเลยไหมคะ
นี่แหละครับที่มันขัดใจ เพราะกฎการปะทะหรือ ROME ของเราในช่วงหยุดยิง มันเขียนไว้ว่าให้ใช้อาวุธตอบโต้ได้ก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายใช้อาวุธโจมตีมา หรือเป็นภัยคุกคามร้ายแรง ทีนี้โดรนพวกนี้มันบินเข้ามาเฉยๆครับ มันไม่ได้ติดปืนยิงกราด แต่มันบินเข้ามาชี้เป้า มาถ่ายรูปที่ตั้งปืนใหญ่ มาดูว่ารถถังเราจอดตรงไหน ทหารไทยเราเห็นเต็มตา เรดาร์จับได้ชัดเจน แต่ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าการทำหนังสือประท้วง แต่ว่าล่าสุดมีรายงานมาจากกองทัพภาคที่ 2 มาแล้วครับ ว่าพบทหารเขมรเสริมกำลังเตรียมพร้อมเชิงยุทธการแถวช่องซำแต โดนตวน ภูผี สัตตโสม พนมประสิทธิ์ ช่องตาเฒ่า
แบบนี้ก็ยิ่งชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ คือมันเป็นความอึดอัดของทหารหน้างานมาก แต่ทางผู้ใหญ่เขาก็ต้องระวังไม่ให้เราเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน เดี๋ยวจะเสียความชอบธรรมในเวทีโลก แต่การที่โดรนเข้ามาได้เยอะขนาดนี้ มันแสดงว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของเราอาจจะต้องปรับจูนใหม่ หรือไม่กัมพูชาก็ตั้งใจกวนประสาทยั่วยุให้เรายิงเพื่อจะเอาไปฟ้องชาวโลก ก็คือสงครามประสาทนั่นเองครับ
เข้าใจเลยค่ะ
ส่วนเรื่องที่ฮุนมาเน็ตไม่ยอมมาเจรจาด้วยตัวเอง แต่ส่งรัฐมนตรีมาแทนเนี่ยแหละครับ ต้องบอกว่าเป็นลูกเล่นทางการเมืองที่แสบมาก เพราะการประชุมที่มณฑลยูนนานเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมเนี่ยจริง ๆ ระดับความสำคัญมันสูงมาก รัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้เป็นเจ้าภาพเชิญมาเอง แต่ฮุนมาเน็ตกลับไม่มา แล้วก็ส่งนายปรักสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศมาแทน ซึ่งการทำแบบนี้นักวิเคราะห์เขามองว่าเป็นการเตรียมทางหนีทีไล่หรือปฏิเสธความรับผิดชอบ
หมายความว่าถ้าตกลงอะไรไปแล้วเสียเปรียบก็อ้างได้ว่าผู้นำไม่รู้เรื่องเหรอคะ
ถูกต้องครับ คือถ้าข้อตกลงที่ไปเซ็นมามันทำให้กัมพูชาเสียหน้า หรือเสียเปรียบไทย ฮุนมาเน็ตก็สามารถลอยตัวและบอกว่าผมไม่ได้ไปเซ็น ลูกน้องไปเซ็น ผมไม่รับรู้ ขอยกเลิก หรือถ้าเกิดมีการละเมิดข้อตกลงแบบเรื่องโดรนเนี่ยเขาก็ว่าระดับปฏิบัติการคุยกันไม่รู้เรื่อง ผมระดับผู้นำยังยึดมั่นสันติภาพอยู่ มันเป็นการวางหมากเพื่อเตรียมเบี้ยวได้ทุกเมื่อครับ เพราะเขาไม่ได้เอาเกียรติของผู้นำสูงสุดมาวางค้ำประกันไว้
แล้วเรื่องการรบจริง ๆ ล่ะคะ ที่ว่าเราไปบอมถนนเขาพังยับเยิน แต่เขาซ่อมเสร็จไวมาก อันนี้เรื่องจริงไหมคะ
เรื่องจริงครับ และเป็นเรื่องที่ฝ่ายความมั่นคงเราต้องคิดหนักเลย คือในช่วงที่มีการปะทะหนักๆ กองทัพอากาศไทยเราส่ง F-16 ไปทิ้งระเบิดใส่ถนนยุทธศาสตร์ฝั่งเขมร เส้นที่จะขึ้นไปส่งเสบียงบนเขาพระวิหาร กะว่าตัดเส้นทางนี้แล้วทหารบนเขาต้องอดข้าวอดน้ำแน่ๆ ถนนนี่ขาดกระจุยเลยครับ เป็นหลุมเบ้อเริ่มเลย แต่เชื่อไหมล่ะครับ ภายในเวลาไม่ถึง 20 ชั่วโมง ทางฝั่งกัมพูชาระดมรถแบ็คโฮ รถเกรดดิน เครื่องจักรหนักเข้ามาถมดิน ซ่อมถนนจนรถบรรทุกวิ่งได้เหมือนเดิม นี่มันแสดงให้เห็นว่าหน่วยทหารช่างของเขา และระบบการส่งกำลังบำรุงของเขาไม่ธรรมดาครับ
อือหือ
คือเราประเมินเขาต่ำไปไม่ได้เลย เขามีความพร้อมในการซ่อมแซมความเสียหายไวมาก เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าจะโดนบอม ก็เลยเตรียมเครื่องจักรจอดรอไว้หลังแนวรบ พอควันจางปุ๊บ วิ่งออกมาซ่อมปั๊บ นี่คือสัญญาณว่าเขากัดไม่ปล่อยครับ นั่นแปลว่าเขาเตรียมตัวมาดีมาก แล้วพื้นที่วัดแก้วที่เห็นบอกว่าเป็นจุดตายเนี่ยคือหนามยอกอกของกองทัพไทยเลยครับ ตามแผนที่ทหารและคำตัดสินศาลโลก พื้นที่ตรงนี้มันคาบเกี่ยว และไทยเราถือว่าเป็นของเรา แต่ปัจจุบันกัมพูชายึดครองอยู่ครับ มีวัด มีพระ มีทหารแฝงตัวอยู่เต็มไปหมด จุดนี้สำคัญมาก เพราะมันตั้งอยู่หน้าช่องคานม้า ถ้าเรายึดช่องคานม้าได้ เราจะปิดประตูตีแมว ตัดเส้นทางลำเลียงได้เบ็ดเสร็จ แต่ปัญหาคือเราจะเข้าช่องคานม้า เราต้องผ่านวัดแก้ว ซึ่งตอนนี้เขมรตั้งป้อมค่ายหนาแน่นมาก และไทยเราก็ติดเงื่อนไขการใช้กำลัง คือเรายิงปืนใหญ่ข้ามไปได้ แต่เราไม่สามารถส่งทหารราบเดินเข้าไปยึดพื้นที่วัดแก้วได้ เพราะมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกทันที กัมพูชาจะฟ้องโลกว่าไทยยึดศาสนสถาน ไทยรังแกพระ ทั้งที่ในวัดนั่นน่ะคลังแสงย่อมๆ เลยครับ เราเลยทำได้แค่ยิงกดดัน แต่ยึดพื้นที่ไม่ได้ ปล่อยให้มันเป็นเส้นเลือดใหญ่ส่งข้าวส่งน้ำให้ทหารเขมรบนเขาพระวิหารอยู่จนทุกวันนี้ครับ
อื้อหือ อึดอัดแทนทหารเราจริงๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ ทีนี้ขอวนกลับมาที่เรื่องเครื่องบินลำใหญ่ที่จีนส่งมาหากัมพูชา คือต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ บรรทุกได้ 40 ตัน บินมาลงจอดช่วงหน้าสิ่วหน้าขวาน คิดว่าเขาจะขนแค่ข้าวสารอาหารแห้ง หรือผ้าห่มมาเลยครับ ไม่ใช่เลย เพราะหน่วยข่าวกรองเราวิเคราะห์กันหนักมาก และมีความเป็นไปได้สูง คาดว่าในลังไม้พวกนั้นอาจจะมีจรวดต่อสู้อากาศยานแบบพกพา หรือ MANPADS รุ่นใหม่ของจีนปะปนมาด้วย ต้องบอกว่าในรอบที่ผ่านมา กัมพูชาแพ้ทางอากาศยับเยินครับ เครื่องบินรบไทยเราบินว่อน น่านฟ้าเป็นของเรา เขาทำอะไรไม่ได้เลย ปืน ปตอ เก่าๆ ยิงไม่ถึง จรวด KS-1C ที่มีอยู่ก็ยิงไม่โดน เป้าหมายหลักของเขาในรอบเนี้ยคือต้องเด็ดปีกกองทัพอากาศไทยให้ได้ ดังนั้นการขนส่งรอบนี้ ไทยเราสงสัยว่าต้องมีอาวุธต่อสู้อากาศยาน หรือพวกอะไหล่เรดาร์เร่งด่วน ส่งมาเพื่ออุดจุดอ่อนตรงนี้แน่นอนครับ ทีนี้เรามาดูแถวช่องอานม้ากันบ้าง ต้องบอกว่าแปลกและอันตรายมาก เพราะปกติการรบตามแบบเขาจะรบกันตามเส้นทางหลัก ถนนช่องเขาที่รถวิ่งได้ แต่ช่องอานม้ากับช่องโดนอาวเนี่ยมันเป็นป่าดิบทึบ เป็นภูเขาสูงชัน รถถังเข้าไม่ได้ การที่จู่ๆมีโดรนเขมรไปบินวนเวียนแถวนั้น แสดงว่าเขากำลังเปลี่ยนแผนครับ เพราะจากการรบปะทะซึ่งหน้า ซึ่งเขารู้ว่าสู้รถถังและปืนใหญ่ไทยไม่ได้ เขาจะเปลี่ยนมาใช้ยุทธวิธีกองโจร คือส่งหน่วยรบพิเศษ หรือทหารพรานชุดเล็กๆ แบกเป้ เดินเท้าลัดเลาะป่าเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติพวกนี้ เพื่อเข้ามาตลบหลังเรา มาวางระเบิดเส้นทางส่งกำลังบำรุง หรือมาซุ่มโจมตีฐานปืนใหญ่เราจากด้านหลัง การที่โดรนไปโผล่ตรงนั้น คือเขาไปสำรวจเส้นทางเดินทัพกลางเท้าครับ นี่คือสัญญาณของสงครามกองโจรที่จะปวดหัวกว่าการรบปกติเยอะ
น่ากลัวจริงๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วยิ่งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2569 เนี่ย คือวันเลือกตั้งใหญ่ เป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศจะออกจากบ้านไปเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ส่วนใหญ่ต้องไปดูแลความเรียบร้อยตามคูหา เพราะงั้นการระวังป้องกันชายแดนอาจจะมีความหละหลวม หรือการตัดสินใจสั่งการของผู้ใหญ่ฝ่ายการเมืองอาจจะชะงัก เพราะมัวแต่วุ่นวายเรื่องผลเลือกตั้ง
แล้วถ้าเขาโจมตีวันนั้นจริงๆ เราจะทำยังไงคะ
นี่แหละครับ โจทย์หิน ถ้ากระสุนปืนใหญ่ตกใส่หน่วยเลือกตั้งแถวชายแดนกันทรลักษ์หรืออุบลในวันนั้น มันจะโกลาหลมากครับ การเลือกตั้งอาจต้องยุติ รัฐบาลรักษาการจะกล้าสั่งรบเต็มรูปแบบไหม ในขณะที่กำลังนับคะแนน มันเป็นสุญญากาศทางอำนาจ ทางแก้ที่เสนอแนะกันคือ กกต. และกองทัพต้องย้ายหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งหมดเข้ามาอยู่ในเขตปลอดภัย หรือศูนย์พักพิงลึกเข้ามาจากชายแดนมากๆ อย่าวางหน่วยเลือกตั้งไว้เด็ดขาด และต้องมีแผนเผชิญเหตุว่า ถ้ายิงกันขึ้นมา จะขนหีบบัตรหนียังไง จะป้องกันชาวบ้านยังไง วันนั้นคือนาทีทองของข้าศึกเลยครับ ถ้าเขาคิดจะเล่นงานเรา
จริงค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เปราะบางมาก
จริงครับ และต้องบอกว่าการหยุดยิงครั้งนี้ มองจากรูปการณ์แล้วเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะเป็นละครฉากใหญ่ เพราะกัมพูชาไม่ได้อยากหยุดเพราะรักสันติภาพ แต่อยากหยุดเพราะเจ็บและของหมดครับ อีกอย่างระบบเรดาร์พังเสียหาย เขาต้องการเวลาหายใจ คาดว่าต้องการเวลาให้จีนขนของมาเติม ต้องการเวลาซ่อมถนน 20 ชั่วโมงนั่นไงล่ะครับ
แล้วจีนล่ะคะ เขาคุมน้องรักไม่อยู่เหรอ
จีนอาจจะคุมได้ในระดับหนึ่งครับ คือบังคับให้มานั่งคุย แต่จีนคุมความแค้นและความต้องการเอาชนะของทหารหน้างานไม่ได้ และจีนเองลึกๆ ก็อาจจะเอาหูไปนา เอาตาไปไร่ ตราบใดที่กัมพูชายังไม่แพ้ราบคาบ จีนก็ปล่อยให้ฮึดสู้ไปก่อน เพราะจีนก็ขายอาวุธได้ วินวินครับ ดังนั้นจีนอาจจะเอาไม่อยู่ หรือแกล้งเอาไม่อยู่ในบางจังหวะครับ
แล้วเรื่องจีนบีบให้หยุดยิงเพราะห่วงแรงงานเขมรอันนี้จริงไหมคะ
จริงครับ ทุนจีนลงไปมหาศาลในกัมพูชา ทั้งคาสิโน โรงงาน อสังหาริมทรัพย์ เขตเศรษฐกิจพิเศษสีหนุวิลล์ ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยแรงงาน แต่พอเกิดสงคราม แรงงานเขมรนับแสนในไทยก็ตื่นตระหนก จะหนีกลับบ้านบ้าง แรงงานในเขมรก็กลัวโดนลูกหลง หนีตายกันจ้าละหวั่น ถ้าไม่มีคนทำงาน เงินจีนก็จมครับ จีนไม่ได้ห่วงมนุษยธรรมบังหน้าเท่าไหร่หรอกครับ แต่ห่วงกระเป๋าตังค์ตัวเองมากกว่า ถ้าสงครามยืดเยื้อ โปรเจกต์พันล้านหมื่นล้านของจีนเจ๊งระนาวแน่ เขาเลยต้องรีบตบให้หยุด เพื่อให้คนกลับมาทำงาน ให้เศรษฐกิจเดินต่อได้
แล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศ ถ้ากัมพูชาได้ของใหม่ที่มีเรดาร์นำวิถีเข้ามาจริงๆ ในการรบรอบ 3 นี้ ไทยเราจะแย่เลยไหมคะ
โอ้โห ฝันร้ายของนักบินไทยเลยครับ เพราะถ้ากัมพูชาได้ระบบอย่าง HQ-16 หรือรุ่นปรับปรุงของ KS-1C ที่เรดาร์จับเป้าได้แม่นยำ ล็อกเป้าได้ไกล และต่อต้านการรบกวนสัญญาณได้ดี เข้ามาประจำการจริงๆ ความได้เปรียบแบบวันเวย์ที่เราเคยบินไปบอมเขาเล่นฝ่ายเดียว จะจบสิ้นทันทีครับ
น่ากลัวมากค่ะ
ใช่ครับ เพราะนักบินเราจะต้องบินด้วยความระแวง จะบินต่ำก็กลัวจรวดประทับบ่า จะบินสูงก็เจอมิสไซล์ระยะไกล ภารกิจโจมตีสนับสนุนทหารราบจะทำได้ยากขึ้นมาก ความแม่นยำจะลดลง เพราะต้องบินหลบหลีกตลอดเวลา และถ้าเราเสียเครื่องบินรบไปสักลำสองลำ ขวัญกำลังใจจะเสียมหาศาลเลยครับ ดังนั้นข่าวกรองเรื่องกล่องปริศนาบนเครื่องบินจีน ถึงสำคัญเป็นความตายเลยครับ ถ้าในนั้นคือเรดาร์ตัวเทพ เกมรอบ 3 นี้ ไทยเรางานหยาบแน่นอนครับ
สถานการณ์มันตึงเครียดและซับซ้อนกว่าที่เห็นตามข่าวทั่วไปมากจริงๆ ต้องจับตาดูกันยาวๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีค่ะ